อิหยังก็ วัดนา หลวงนามมงคล ทางนี้ที่สิไป อืม สวัสดีค่ะพี่น้อง พบกับช่องเอื้องสตอรี่อีกแล้วค่ะมื้อนี้เฮาสิมาเบิ่งเอ่อเรื่องแปลกนะคะพี่น้อง เอ่อถ้าไปเห็นก็บ่รู้ว่าจะขนลุกหรือเปล่า เฮาตามมาเบิ่งค่ะได้ยินข่าวเพิ่นบอกว่า อยู่นี่มันสิมีเรื่องแปลกอยู่อย่างหนึ่ง ซึ่งมันเกิดจากแบบอิหยังอะ ธรรมชาติหรือเปล่าก็บ่รู้ค่ะพี่น้อง เห็นเขาเจ้าว่ามันมีอั่น ดินยุบ ดินทรุดโต บ่รู้ว่ามันเกิดจากอิหยังเดี๋ยวเราสิตามไปเบิ่งนะคะอู้จุดนี้เป็นจุดที่เป็นจุดบั้งไฟเนาะ มันเพิ่นเล่นเคยเล่นบั้งไฟกันตัวนี้ มันสิอยู่ทางพี่กับพี่น้องทางภูเลย ในหน้าตากาทั้งถึงโอ้แสดงว่าฝนตกดีเด้นี่ เป็นวานกาวานหยังกันแล้วโอ้ได้ดำ ได้ดำตัวนี่โอ้เป็นดำหน้าแล้วนี่ โอ้ พี่น้อง อุดมสมบูรณ์ครับบ่ เห็นเพิ่นบอกว่ามันมี หลุมยุบขนาดใหญ่มันยังมีการเห็นได้ยินข่าวว่ามีการยุบโตลงเรื่อยๆ แม่นบ่ อืม สิตามไปเบิ่ง
ไปทางไหนแล้ววันนี้เป็นสามแยก
นี่สิตามไปเบิ่งนะพี่น้อง ว่ามันเป็นจั่งใดเห็นแต่เพิ่น เว้าเพิ่น ลือกันเพิ่นซากัน ไปจั่งใด เพิ่นว่าอยู่นำทุ่งนา ทางพี่ พี่น้อง จักอยู่บั่นใดดอกเดี๋ยวเราสิไปเบิ่ง บ่ได้ใส่บูตแล้วบาดนี้ เจอแล้วบ่ สาธุเด้อค่ะ อ่ามื้อนี้ ลูกเต้าขออนุญาตมาถ่าย บริเวณนี้แหน่เด้อค่ะ ก็บ่รู้ว่าเกิดอิหยังขึ้นเห็นเพิ่นบอกว่ามันเกิด หลุมยุบมาพี่น้อง ก็เลยอยากมาเบิ่งให้เห็นกับตาว่า มันอยู่จุดใด มันเป็นจั่งใด นี่ค่ะพี่น้องเห็นบ่ทางนี้จะเป็นภูเขาค่ะ ส่วนมากสิเป็นเขาเป็นลูกเป็นลูกเลยค่ะ อุดมสมบูรณ์ค่ะค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ เนี่ย โอ้เจ้าของที่เจ้าของไร่เจ้าของนาเพิ่นก็ปลูก เอ่อ ตอนนี้รู้หว่านข้าวแล้วค่ะนี่ นี่ค่ะเดี๋ยวสิให้ไปเบิ่งไกลๆนะคะ ไป ป๊าด พี่น้อง โอ้ยคือเป็นตาย้านแท้ เอ้า ป๊าดอ้า พี่น้อง อุ้ย ของแท้เลยค่ะเนี่ย ป๊าด เดี๋ยว ก็ป๊าดคือเสียวแท้ โอ้ ป๊าด โอ้คืออยู่เป็นตาย้านแท้สาธุเด้อ อัน พี่น้องเบิ่ง นี่นี่ค่ะ นี่ มันเป็นแบบ โอ้ย ใจสั่น พี่น้องจะเห็นอันดินบ่คะนี่ ดินมันเป็นแตกๆจั่งซี้ไหมคะนี่ อุ๊ย อย่าว่าเด้อผู้ นี่ค่ะ พี่น้องเห็นบ่ เห็นอัน นี่ค่ะ ดินแตกดินแยก แสดงว่าสิมีการยุบโตลงไปอีกเด้อค่ะนี่ ลึกลงไปป๊าดพี่น้องจักว่าจักเม็ดพู้นน่ะ โอ้ยบ่แม่น ตึกจักชั้นนะบัดนี้ แต่ว่าจะมีน้ำใสๆค่ะ นี่ค่ะ นี่แตกดินดินแตกอยู่ โอ้ย เสียว สั่น อัน ขออนุญาตถ่ายเด้อค่ะ โอ้พี่น้อง พี่น้อง อันน้ำมันเป็น นี่ค่ะเห็นบ่ นี่นี่นี่ โอ้ลึกคัก เดี๋ยวสิให้เบิ่งนะคะพี่น้อง โอ้ยใจสั่น นี่ค่ะ น้ำมันจะเป็น เขียวเขียว เขียวเขียว ใสอยู่เด้อจ้ะ พู้นน่ะ เห็นบ่อยู่มุมอยู่มุมบ่อนะคะพี่น้อง แต่ว่า โอ้โห โอ้ย สั่นยืนบัดนี้ขาสั่น นี่ค่ะ โอ้ย โอ้ย ตาย หน้ามืด มีจักหลุมพี่น้องเบิ่ง บ่รู้ว่ามันเกิดขึ้นได้จั่งใด นี่ โอ้ย เอ้า ยุบแล้วมันไปทางใดค่ะพี่น้องเบิ่ง สั่น ขาสั่น ยืนอยู่นี่ขาสั่น อ๋อ แสดงว่าช่วงน้ำมาแห้งนี่ไหลลงไปจั่งใดน้อบัดนี้ นี่ค่ะ มองไปจั่งซี้พี่น้อง ไผสิไปคิดว่าอยู่ๆมันจะยุบลงขนาดนี้ อันนี้เป็นหลุมแรกนะคะ ทางพุ่นน่ะจะเป็นหลุมที่สอง เดี๋ยวไปเบิ่งกันค่ะว่ามันมีจักหลุมค่ะ เดี๋ยวให้เบิ่งจุดที่สองเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ โอ้โห เบิ่งจุดที่สอง พี่น้องค่ะ นี่เบิ่งค่ะ โอ้ คือเป็นตาย้านแท้ นี่ค่ะ พี่น้องคะ แสดงว่าจะมีการทรุดโตลงไปเรื่อยๆได้อจ้ะนี่ เนี่ย ป๊าด เบิ่ง โอ้ คันต้น ต้นอีหยังนั่น ต้นลำไยบ่ มันจะเป็นต้นลำไยค่ะ พี่น้องคะ <coughs> นี่ค่ะ มันพังลงจั่งซั้นเลย โอ้ นี่ค่ะ แสดงว่าสิมีการยุบโตลงไปเรื่อยๆ โอ้ นี่ค่ะ โอ้ย ป๊าด พี่น้องเบิ่งอันนี่ค่ะ ดินแตกแบบนี้ เฮาก็บ่ฮู้ว่ามันจะยุบโตลงไปอีก อีกหรือเปล่า นี่ค่ะ จะเป็นจั่งซี้เลย นี่ค่ะนะ เดี๋ยวพี่น้อง นี่ค่ะ อืม พี่น้องค่ะ เป็นตาย้านเด้ นั่นน่ะ มันมีการทรุดโตลงไปอีกเรื่อยๆค่ะ ทางนี้ก็จะเป็นกระท่อมของเพิ่นค่ะ แต่ว่านี่ค่ะ มันทรุดแบบนี้เลย เป็นหลุมลงไปแบบนี้เลย อันตรายคักกัน อันนี้คือจุดที่สองนะคะ นี่จุดที่สอง พี่น้องเบิ่ง ต้นไม้ทั้งต้นเลยค่ะ ลงไปนะ ดินแยกแต่ละจุด เราก็บ่ฮู้ว่าสิเกิดอิหยังขึ้นอีกค่ะนี่ นี่ค่ะ มันเป็นมันเป็นบุ๋มลงไปจังซี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งหลุมที่สามอีกนะคะ เดี๋ยวพี่น้องเราสิมาเบิ่งนี่ค่ะ โอ้ยพี่น้อง อันนี้หลุมที่สามค่ะ โอ้ย ขนลุก พูนค่ะ อันนั้นบ่รู้ว่าจุดนั้นก็บ่รู้ว่าสิเป็นจุดที่สี่หรือเปล่าค่ะนะ น่าจะเป็นบน แห้งๆเป็นเดินจั่งซั้นนะคะ เราก็บ่รู้ว่าสิเป็นหลุม ที่สี่ที่ห้าไปอีกหรือเปล่า นี่ค่ะ เห็นบ่ค่ะ บ่กล้าย่างเข้าไปใกล้ค่ะเบิ่ง มันแบบ มันทรุดลงไปจั่งซั้นเลย นี่พี่น้อง ป๊าด นี่ค่ะ พี่น้องเห็นมันเกิดขึ้น เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาตินะคะพี่น้อง เบิ่งปากหลุม เฮาก็บ่รู้ว่าบริเวณแถวนี้น่ะจะทรุดลงอีกบ่ นี่มันซ้ำตึกตึกหนึ่งเลยค่ะนี่ นี่ค่ะ ด้านข้าง มันบ่แม่นเป็นการขุดเด้อค่ะพี่น้อง มันเป็นการ ยุบลงไปเลย อันนี้เฮาอยู่ โอ้ย สั่น <laughs> นะคะพี่น้องค่ะให้เบิ่งเด้อจ้ะนี่ ว่ามันเป็นตาย้านบ่ นี่มันเกิดขึ้นจริงเด้อจ้ะบ่แม่นเป็นการขุดเด้อค่ะนี่ ทั้งพุ่นก็อีกหลุมหนึ่ง <coughs> นี่ค่ะหนึ่งสอง สองบัดนี้แล้ว นี่ค่ะ สามบัดนี้ นี่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะให้เบิ่งนี่นี่ค่ะหลุมแรกก่อนว่ามันใหญ่ที่สุด นี่ค่ะพี่น้อง <laughs> บ่กล้าบ่กล้าเข้าไปใกล้แห้งค่ะ ไผสิคิดว่ามันสิเป็นจั่งซี้ได้พี่น้อง นี่มัน หลุมใหญ่ยักษ์หลุมมหึมา ของจริงเด้อค่ะนี่ เกิดขึ้นจริงที่นี่ค่ะ มันบ่แม่นเป็นการขุดเด้อค่ะนี่ค่ะพี่น้อง เป็นหลุมเป็น หลุมที่ยุบของแท้ ว่าสิต้องมีการทรุดโตลงอีกเด้อค่ะนี่ เดี๋ยวหาเบิ่ง โอ้ยเดี๋ยว คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ พี่น้องพามาเบิ่งให้เห็นกับตาว่า เนี่ยมันเกิดขึ้นจริงแล้วมันเกิดขึ้นอีหลี บ่ฮู้ว่ามันเป็นหลุมอีหยัง การทรุดโตของ ธรรมชาติหรือว่ามันเกิดอีหยังขึ้น คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ พี่น้องขอบคุณที่ติดตามรับชม ให้กำลังใจเอื้องสตอรี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ